สัตว์ทั้งหลายมาพบกันชั่วครู่ชั่วยามในโลกนี้ ผูกพันกันชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็จากกันไปเหมือนฝัน เนี่ย ท่านตีโทษของกามโทษของสวรรค์เรียกว่าอาทีนวกถา เยอะถ้าเอามาพรรณนานี่หลายชั่วโมงจะจบ ทีนี้ท่านก็เลยย้อนขึ้นมาอีกพูดถึงสิ่งที่ดีกว่าสวรรค์ คือการข่มใจออกจากกามข่มใจออกจากสวรรค์แม้ไม่อยากออก นี่พวกเรามาจากบ้านจากเรือนนี่ไม่อยากมานะเสียดาย กำลังข่มใจออกมาท่านเรียกว่าเนคขมกถา อยู่บ้านป่านนี้อยากกินอะไรก็กินอยากกินร้อนอยากกินเย็นตู้เย็นมี เตาไฟฟ้ามีอาหารอยากจะกินชนิดใด อยากจะนอนขนาดไหนจะตื่นเวลาใดสบายตามใจตามใจอยากฟรีสไตล์นั่นคือตาม กระทำไปตามใจชอบเรียกว่ากามมวัตตา หมุนไปตามความใคร่อยากของตนเอง แต่มาถึงที่นี่ไม่อยากลุกก็ต้องลุกตีหนึ่งสี่สิบห้าตีหนึ่งห้าสิบระฆังกังวานขึ้น ผู้ที่มีความแกล้วกล้าแล้วทางอินทรีย์ก็ลุกมาก่อน ระฆังมานั่งเป็นแถว